Speed of thought.
เติมไว้คอกับ Powerpay สุดคูล Powerpay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากับ
Minions have spawned.
skin Cosmic Master Yi จะบอกว่า skin นี้มีความพิเศษคือ เราต้องซื้อคูปองสะสมคูปองแล้วก็เอาไปซื้อ skin อีกที ไม่รู้เพื่ออะไร ทำไปทำไม อ้าวคือการต่อสู้กันแล้วครับ mid lane อีวีและเซต เราไม่สามารถมาช่วยได้นะเพื่อน
First blood.
ไม่เป็นไรกำมันไว้
Ally slain.
เดี๋ยวไปแก้แค้นให้ ผมกำลังไปครับ on my way
On my way.
เตรียมพร้อม จะได้แล้วเนี่ย เก็บหมดเก็บหมด
Ally slain. You have slain an enemy.
ไปไหนจ้าอุ้ย ปิ๊ง
Double kill.
ได้ ซื้อ
You have slain.
นี่ jungle เข้ามาแล้วผมมาด้วย สวยสวย
You are on a killing spree.
ตีคน
Enemy slain.
วิ
Double kill.
เก่งมากครับ เก่งมาก
Killing spree.
เราต้องมาประคองท่านบอสด้วย เพราะว่าช่วงต้นเกมมาท่านบอสไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เอา มาแล้ว จับฉับชุบฉับชุบฉับ ฉับชุบฉับชุบฉับ
Ally slain. Enemy slain.
combo master Yi หลายคนน่าจะรู้แล้วนะมันง่ายมากก็คือเปิด
Shut down.
ultimate แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งตามนะกด3ด้วยอย่าลืม ได้
Killing spree.
เก่งเจ๋งครับ
Top turret is under
jungle เขาตายใช่ไหมเราก็ invade เลย ล่าออกมา วิ ช่วยหน่อย พี่วิ่งมาแล้วผมไปก่อน โอ้
Top turret is under attack.
ย ผมตาย ก็ไม่น่าตาย
Enemy killing spree. Ally slain.
ไปไหนอะเฮ้ย หนีไปหนีไป
You have slain an enemy.
โอเค เกือบไปแล้วท่านบอส เห็นแล้วปะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสวย
Enemy slain.
ไม่ทัน มานี่มานี่มานี่
On my way.
อ้าว ว้าย
Been slain.
อ่ะเดี๋ยวเจอเลย เจอเลย <laughs> วิ ไม่ทันหรอกนะ
Ally slain.
ชอบเสียงดาบอ่ะมันแบบ ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊ งปิ๊ง
Top turret is under attack.
ฮะ เฮ้ย อย่ามายุ่งนะ อย่ายุ่งนะผมตีของผมอยู่ดีๆนะ
Enemy turret destroyed.
ไปเดี๋ยวนี้
You have slain the Rift Herald.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซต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  โอ้ยเยอะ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  master yi แพ้ซีซีต้องหาจังหวะเข้าดีๆ ครับอยู่ในช่วงดูเชิงครับดูเชิงกันอยู่ มีสไลด์แล้ว นี่เลยนี่เลย ตายจ้าโอ้โหตีตั้งนาน แอสเมลตีไหม เฮ้ยใครก็ได้เข้ามาเข้ามา เราต้องเป็นแบบแนวแบบเข้าทีหลัง ประตูใช้ซีซีหมดค่อยเข้า เฮ้ยนี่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  เลือดน้อย กลางดงผมกลางดงนี่นี่นี่
Slain an enemy. Ally
ตี ก็มาดีครับนามิ
You are on a killing spree.
ไม่ถึง
Shut down.
เจอต่อ แล้ว master yi เนี่ยเป็นตัวที่แบบ นี้ลด cooldown อ่ะ อาบูมันจะได้ลด cooldown แล้วก็ mana
Turret is under attack.
อุ้ย เฮ้ย อุ้ยไปไหน ผมไปก่อน bye bye เผื่อแบบมีวอร์ด เอ้า ทำไมห้าวจังอะพวกนาย ไปเลย
You have slain an enemy.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Ally slain.
ล้อหลอกล้อหลอกเมื่อกี้ล้อหลอก โอ้ย คิวแม่ง cooldown ฉันได้หลบ knock up แล้ว พอเรามี red buff ชีวิตเราก็จะดีขึ้นตี slow เราจะได้ไล่ง่ายๆ เก่งเจ๋งกับพวกนายอ่ะ นี่นางตัวดี
Enemy. Double kill.
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแทง
An enemy.
เอาตัวนิ่มๆ
Slain.
หลับแทงค่อยว่ากัน ด้วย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 
You are on a killing
ไอ้ นายซื้อ S สวัสดีวัยรุ่น หลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้นี่นี่ ตามไปด้วยครับ
Double kill.
ด้วยความหิวทั้งหมดที่มี ว้าว
Triple kill. You are dominating.
<laughs> มาแล้วท่านบอสอดทนไว้เลือดโคตรน้อยเลย
Enemy slain.
เฮ้ย ไม่ได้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 
Ally slain.
เอ้ย ตาย ซะ
You are godlike.
โอ้ยยังรอด ไหนนะ ยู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  อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย มาเลยค่ะเพื่อนผมอยู่
Enemy slain.
ไม่ไหวแล้วนะอยากกินซาชิมิ
You are legendary.
โอ้ย
Been slain.
รอด้วยรอด้วยวิ่งมาจากบ้านเลยเนี่ยเขาเปิดละ
Enemy
เอ็น
Ally slain.
เฮ้ย
Ally slain.
ยุ่ง
Slain an enemy.
ยุ่งมันเหรอ
Double kill.
มาดิ
Slain an enemy.
เฮ้ย
Enemy slain.
เธอมาสไลด์หนี <laughs> จะอัพเป็น
Enemy spree.
QSS ก็ได้แต่ว่า เราเอาเป็น Hashtag Photo Belt มา อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
Enemy rampage.
อ๋อ มันตะกี้1 vs 4ต้องมา
Slain.
<laughs>
Have slain an enemy. You have
มาดูเพื่อนกันบ้างครับตอนนี้ตัวแตกไปแล้วสำหรับรัก อุ้ยน้องอัพสองท่านบอสลังเลครับไม่รู้ว่าจะเอาใครดีเอาเดินหนีทุบทุบทุบท่านบอส สักหน่อยเอาเถอะท่านบอสหนีทำไม เอา ไม่เอาสักคน แต่เป็นผมวิ่งเข้าไปตายแล้วอีนามิมันหิวเว้ยเพราะฉะนั้น เราจะต้องเปลี่ยนไอเทมสักนิดหนึ่ง โดนแน่ ทันไหมทันไหมทันไหมทันหรือเปล่า เฮ้ย ผมมาแล้ว ตายกันให้หมดเฮ้ย ไปไหน เฮ้ย มานี่ ตายซะ
Quadra kill. Ally slain.
เฮ้ย
Pentakill.
เย้เป็นตาด้วย นี่นะครับ อานุภาพพลังแห่ง master yi แล้วเราก็เก็บบอลลอนไปได้อย่างสวยงาม
Has slain your turret destroyed.
เอ้ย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  ระวังจริงจริงโดน นี่เลย นี่เลย อีวี่ เอส
Dominate.
โอ้ย
Enemy turret destroyed.
โอ้ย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 ไม่ไหว เหนื่อยแล้ว GGWP ค่ะ
Victory!
ฝากบริการเติมเกม PowerPay ด้วยนะคะ ใครอยากได้ skin สวยๆ มีโปรโมชั่นดีๆเพียบเลย damage 56,027 kill สุดจ้าบเผื่อใครอยากได้เซต item กับนานูนนะ